คราวที่แล้วเขามีเงิน เขาเอาเงินไปซื้ออำนาจไปสร้างอำนาจ ซื้อผู้กว้างขวางในท้องถิ่นมาใส่เสื้อไทยรักไทย แต่แล้วเขาเอาอำนาจรัฐระดับสูงมาสร้างเงินปลนเปลือกิจการของเขาจนอ้วนท้วน แล้วก็ยกขายเอากำไรให้สิงคโปร์ รวยไป เจ็ดหมื่น กว่าล้าน ถูกศาลยึดไป สี่หมื่นหกพัน จากอำนาจรัฐระดับสูง เขาสั่งสื่อคุมสื่อ มีปัญญาชนสีแดงมาช่วยกันสร้างวาทกรรมและคุมสื่อ แล้วก็ป้อน นะครับ ป้อนการชวนเชื่อต่างๆ ป้อนความเกลียดชัง ป้อนความหลอกลวง ความหลงต่างๆเนี่ย มาสู่ประชาชนจนเกิดพวกประชาชนเนี่ย จากการที่เคยเป็นแค่นักเลือกตั้ง เป็นคนเลือกตั้ง กลับถูกมอมเมาจนกลาย เป็นสมาชิกเป็นมวลชนของเขา ขณะเดียวกันเขาก็เอาอำนาจเนี่ยป้อนประชานิยมเข้ามา คนเรามันได้ทั้งความหลง ได้ทั้งประโยชน์ ได้ทั้งความเชื่อ จากนักเลือกตั้งธรรมดาจากประชาชนมันก็กลายเป็นมวลชนของเขาไป แล้วเสร็จแล้วก็กลายเป็นคะแนนเลือกตั้ง กลายเป็นม็อบตามสั่ง ข้าราชการทั้งหลายเริ่มเข้าไปรับใช้สวามิภักดิ์ นี่ครับ ยิ่งนานไปเงินเขายิ่งเยอะ ยิ่งนานไปอำนาจเขายิ่งสูง ยิ่งนานไปความหลงไหลยิ่งมาก ยิ่งนานไปพวกพ้องยิ่งเต็มแผ่นดิน นี่ไม่ใช่ประชาธิปไตย ขอเชิญพบกับคุณจิตรกรบุษบาครับชำแหละบุคลากรทักษิณเชิญครับ
ครับ เอ่อเราดูรูปที่ใช้เป็นประกอบหัวข้อในวันนี้ก่อนนะครับที่จริงขณะนี้กลุ่มหน้ากากขาวนี่กำลังถูกโจมตีมากนะครับว่าใส่หน้ากากมาทำไมทำไมไม่เปิดหน้าสู้กันนะครับแล้วก็มีโจรไปปล้นเซเว่นอีเลฟเว่น แล้วมันก็จะให้เราหยุดทั้งขบวนการเลยเพียงเพราะโจรมันไปปล้นเซเว่นนะฮะ ทีนี้ ถามว่าปกติมันไม่มีโจรใส่หมวกกันน็อกไปปล้นเซเว่นหรอ และทำไมมึงไม่ห้ามใส่หมวกกันน็อกทั่วประเทศอ่ะ ใช่ไหม มีไหมโจรคลุมหน้าไปปล้นทำไมไม่หยุดห้ามขายไอ้ผ้าคลุมหน้า เพราะฉะนั้นไอ้เป็ดนี่มันเป็นตำรวจปัญญาอ่อนนะนะ แค่คนสองคนใส่หน้ากากไม่รู้ว่าส่งไปเองด้วยหรือเปล่าด้วยเนี่ยนะฮะ จะมาหยุดขบวนการของประชาชนทั้งหมดเนี่ย นะฮะ จริงๆแล้วพวกมันนี่ใส่หน้ากากมานานนะองค์ประกอบของระบอบทักษิณนี่คือฝูงเปรตใส่หน้ากากประชาธิปไตยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันมาเห็นงบประมาณเห็นอำนาจเนี่ยมันหิวกระหายนะ คราวที่แล้วท่านพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรบอกว่ามันมีโรคที่มันเจ็บป่วยในตัวเองคือเห็นของและอยากลักขโมยนะทีนี้มันงบประมาณมหาศาลเลยมันก็นำโดยท่านผู้นำลิ้นสองแฉกหน้าเหลี่ยมตัวนี้นะ อยู่บนเก้าอี้สีทองเลยนะครับนะฮะและตามมาด้วยโคตรญาติในตระกูลนะฮะนะอิสลาเปานะสามโคกนะครับ นะไอโอ๊คซุกโคยนะครับ แล้วก็อีเจเวตนะครับ <laughs> คือป้ายวิญญาณทักษิณนะนี่คือที่สถิตของวิญญาณทักษิณนะฮะใครเห็นผู้หญิงคนนี้ต้องกราบไหว้เพราะว่าวิญญาณของท่านทักษิณอยู่เต็มเปี่ยมในตัวของนางนะ แต่ว่าสมองไม่ได้เอามานะฮะเอามาแต่วิญญาณนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย ระดับรองลงมาจากพวกเขาจึงคือคนในวงตระกูลของเขานะครับแล้วก็รายล้อมด้วยบริวารนะครับเราก็จะเห็นว่าชุดสีกากีลิ้นสองแฉกยกมือไหว้มีวันนี้เพราะพี่ให้นะครับนะ ทหารชั่วมีไหม ใส่หมวกก้มลงกราบเลยนะฮะดีนะไม่ทำเป็นรูปนอนกินปูอยู่ตรงนี้นะครับ ปัญญาชนนะครับที่เห็นเงินเป็นใหญ่ ก็เอาปัญญาเอาความรู้ตัวเองมารับใช้ระบอบนี้นะครับแล้วก็ยังเต็มไปหมดเลยนี่นักเลือกตั้งนะครับชูมือสลอนเลยในสภามึงจะพูดดีพูดชั่วไม่เป็นไรสุดท้ายช่วยบอกกูหน่อยให้กูยกมือหรือไม่ยกมือนะแค่นั้นเองนะครับแล้วก็นะมีกลุ่มอื่นๆอีกนะครับนะกุ้ยข้างถนนนะกองกำลังติดอาวุธนะทั้งอาวุธเล็กอาวุธน้อยนี่คือภาพใหญ่ๆที่เราจะต้องเห็นนะครับ
แล้วปู่เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองแยกแยะลองแยกแยะว่าเริ่ม
นี่พวกนี้อยู่เบื้องหลังนะครับคอยลงทุนแล้วก็ถอนทุนคืน ความชิบหายของประเทศชาติส่วนหนึ่งเกิดจากคนพวกนี้นะครับคนพวกนี้คือนายทุนที่เมื่อก่อนเนี่ยก็จะคอยส่งเงินมาสนับสนุนพรรคการเมืองแต่ระบอบทักษิณได้เปลี่ยนโฉมหน้าไป เอานายทุนเหล่านี้มารวมหุ้นกันแล้วตั้งบริษัท แต่อำพรางว่าเป็นพรรคการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยนะครับนะกิริยาที่แสดงต่อกันก็จะเคารพนบนอบแบบนี้นะครับนะท่านครับดีครับท่านครับและนี่ก็คือฉากหน้าของการประกอบการของบริษัทนะครับก็คือส่งพนักงานบริษัทมาแสดงตนเป็นคณะรัฐมนตรี แต่ว่าจิตใจของคณะรัฐมนตรีนั้นมีเป้าหมายเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติหรือความมั่งคั่งร่ำรวยของโคตรญาติและนายใหญ่ ก็เป็นคำถามที่ประชาชนต้องอ่านให้ออกอย่าตกนะเป็นเหยื่อของภาพลวงตานะครับในทางยุทธศาสตร์การเคลื่อนโดยเฉพาะมวลชนนะครับเมื่อตั้งบริษัทมีพรรคการเมืองแล้วมันต้องมีฐานของการสนับสนุนเพื่อให้บุคลากรของบริษัทได้เข้าไปยึดอำนาจในสภาในนามของนักการเมืองเนี่ยนะครับมันยังไม่พอนะครับเพราะแรงต่อต้านของภาคประชาชนที่รู้ทันยังมีจึงต้องประดิษฐ์ประดอยมวลชนของตัวเองมาสู้คนที่ปั้นแต่งมวลชนก็คือไอ้พวกที่ออกจากป่าคอมมิวนิสต์เก่าที่บ้าเงินนะฮะ <laughs> ใช่ไหมเนี่ยนกแสกตัวนั้นนะ ฮะนี่ดูภาพข้างบนนะครับนี่คือบรรยากาศสมัยเป็นพรรคคอมมิวนิสต์มีการจัดตั้งมวลชนมีคนปลุกปั่นปราศัยใส่ความคิดเข้าไปคำถามคือใช่หรือไม่อย่างหัวหน้านปชนะครับหรืออย่างคนที่ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังนะครับพวกนี้คือมือยุทธศาสตร์ในการเคลื่อนมวลชนเมื่อมีการพยายามจะจัดตั้งมวลชนนะครับแล้วก็มอมเมามวลชนผ่านเล่ห์กลต่างๆแล้วเนี่ยมันต้องมีพี่เลี้ยงของมวลชนนะครับก็คือพวกนักปลุกระดมทั้งหลายนะครับนักปลุกระดมพวกนี้ก็ทำงานต่อจากนายใหญ่นั่นแหละนะครับนายใหญ่ก็จะมี ลักษณะเฉพาะหน่อยก็เช่นต้องขี้คุยนะครับเช่นเนี่ยเราจะทำโครงการรถไฟความเร็วสูงไม่ต้องไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะจีนจะทำให้เราอย่างนั้นอย่างนี้นะครับไอ้พวกลิ้วล้อก็เอามาขยายความต่อแล้วก็ปลุกระดมอื่นๆเติมเข้าไปด้วยนะ คุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับ
ผมอยากจะฝากบอกคนเสื้อแดง ทั่วประเทศครับอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น รุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพ พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่
ขอให้เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัด ฟังภารกิจดังต่อไปนี้ ให้ไปรวมตัวที่ศาลากลางรอเวลามีการปราบเมื่อไรตัดสินใจได้ทันที
พวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจ เผา
เผาเลยครับพี่น้องเผาผมรับผิดชอบเองนะคือรับผิดชอบด้วยการมาเป็นรัฐมนตรี <laughs> นะครับก็จะมีขบวนการอย่างนี้นะครับ เป็นหลักและในที่สุดคนเหล่านี้ก็จะได้รับสิ่งตอบแทนที่ชัดเจนนะครับลดระดับลงมาจากแกนนำก็จะเป็นพวกอันธพาลใหญ่นะครับพวกนี้จะคอยสร้างบรรยากาศแห่งความกลัวครับเราเห็นเหตุการณ์ในการชุมนุมของกลุ่มนปชปีห้าสามที่ผ่านมามีกองกำลังติดอาวุธ ซึ่งนะครับอริสมันพงษ์เรืองรองประกาศชัดเจนว่าบัดนี้
พี่น้องผมขอบอกข่าวดีว่า เดิมทีนั้นคนเสื้อแดงมีแค่เพียงพรรคการเมืองและมวลชนเท่านั้น แต่วันนี้ แก้วอีกประการหนึ่งที่เรารอนั่นก็คือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเขาพร้อมสนับสนุนปกป้องคนเสื้อแดง
เก็บไว้ในใจ ต่อไปนี้มีอะไรเกิดขึ้นบอกไม่รู้ไม่เห็น ถ้ามีอะไรตอบโต้ต่อไปนี้บอกไม่รู้ไม่เห็นอย่างเดียว เก็บไว้ในลึกในใจ
ไอ้ทรราช หน้าส้นตีน ณ บัดนี้ เราถือว่า ท่านคือผู้สนับสนุน
พอรองลงมาก็จะต้องมีพวกอันธพาลตัวเล็กตัวน้อยนะครับพวกนี้ก็จะ ยิงลูกแก้วบ้างยิงน็อตเข้าไปบ้างเห็นอาจารย์แก้วสันไปลำพูนโอ้หน้ายิงว่ะนะยิงแม่งเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ <laughs> เวลาที่ประชาชนนะออกมาต่อต้านพวกนี้ก็จะไปตีอย่างเช่นกลุ่มหน้ากากขาวที่เชียงใหม่ ก็ใช้อันธพาลท้องถิ่นอันธพาลตัวเล็กตัวน้อยนี่แหละไปสร้างบรรยากาศแห่งความกลัวผลลัพธ์คืออะไรผลลัพธ์คือหน้ากากขาวเชียงใหม่บอกว่าคนที่ถูกตีบาดเจ็บเนี่ยไม่ไปแจ้งความ เพราะอะไรครับเพราะเขาบอกว่าแจ้งความไปก็เท่านั้นตำรวจคงไม่ดำเนินการอะไรแถมจะเป็นการเอาตัวเองไปล่อเป้าให้มันมาตีซ้ำเพราะรู้ชื่อเสียงเรียงนามด้วยนี่คือบรรยากาศที่น่าเศร้าที่สุดในประเทศที่พยายามประกาศว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับ ถัดมาก็ตัวดีเลยนะครับนะบางคนไม่เรียกตัวดีเรียกตัวเหี้ยนะครับนะ นี่ก็คือนักเลือกตั้งอาชีพนะฮะพูดไม่เพราะไม่ได้เดี๋ยวครูใหญ่ตี <laughs> นักเลือกตั้งพวกนี้เนี่ยบางทีทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะครับบางทีทำเป็นคนดีทำเป็นคนสุภาพนะฮะแต่เอาเข้าจริงแล้วก็เป็นลูกจ้างของระบอบทักษิณนะครับนะพอหน้าที่ของคนพวกนี้คืออะไรคือชนะการเลือกตั้งในแต่ละเขตของตัวเองให้ได้นะครับเสร็จแล้วก็มาทำหน้าที่ถั่วฝักยาวในสภานะยกมืออย่างเดียวนะยกมืออย่างเดียวนะครับนะพวกเนี้ยนะ จะได้ดิบได้ดีในสภาไล่มาตั้งแต่ตำแหน่งประธานจนถึงพวก พวกประท้วงเนี่ยนะทุกครั้งที่ลุกขึ้นประท้วงนี่มีคนจดแต้มนะฮะแล้วเอาไปเบิกได้นะครับเพราะฉะนั้นนักเลือกตั้งพวกนี้แอบอ้างว่าตัวเองเป็นผู้แทนราษฎรเสมอแต่ไม่เคยทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรทำหน้าที่พนักงานชินวัตรนะครับ